เอาละครับ วันนี้จะมาสอนการซื้อฮีโร่ยังไงให้คุ้มนะครับ เพราะว่าทาง LOL เนี่ยมีการแจกฮีโร่อยู่แล้วครับ อย่างไปดูในคู่มือครับ ก็จะเวลหกเป็นแอนนี่ วาย นาซัต ลัก แล้วก็เจน่าครับ แล้วก็จะเป็นเพชรเปลยาวเลยครับ พอมาถึงเวลยี่สิบห้าจะเป็นอีโมครับ แจก แล้วก็เวลสามสิบจะเป็น Mystery Box ครับ ซึ่งมันจะเป็นเพชรไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ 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 จนถึงเวลสิบ สี่สิบ จะได้กรอบ นี่ครับ มันมีเทคนิคที่ง่ายกว่านั้นครับ ง่ายมากๆเลยครับ ซึ่งจะได้ฮีโร่โดยไม่ มันมีวิธีง่ายๆครับ เข้าอันนี้ครับ Play นะครับ ฝึกฝน สอนการเล่นนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างให้จบภารกิจครับ มันจะมีแบบสอนนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น ซึ่งพอเล่นครบเสร็จปุ๊บ มันจะแจกเงินได้ถึง ห้าพันห้าร้อย เอาไว้ซื้อฮีโร่ได้ทันทีหนึ่งตัวครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ไม่ต้องลำบากเล่นครับ เออในส่วนนี้อยากก็จะขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ เออยังไงก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ